จงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมาจงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยนและเรียบง่ายเมื่อไรที่มีเวลาจงเฝ้าดูภิกษุและฝึกทำสมาธิไปด้วยมันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้และเจ้าจะรู้สึกถึงความสงบในจิตใจจำไว้ว่าทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวันสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่คนเรานั้นลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆคนเราควรจำไว้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้นต้นไม้ดอกไม้อากาศน้ำและท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมันเพราะงั้นเราควรควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัวและใช้ชีวิตของตัวเองและคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่างไม่ใช่ไม่รู้เลยหากไม่เรียนรู้เลยเราจะรู้สึกงุดหงิดไหมหากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วล่ะก็ เราเน่ยจะตายลงไหมหากเรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวเราก็จะเบ่งบานเหมือนดอกไม้งามในโลกนี้